สวัสดีค่ะชื่อนางศิรภัสสร ปราบสมรชัย กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบก็คือ วิชาไทยคณิตวิทย์ สังคมประวัติศาสตร์หลายวิชาเลยนะคะสิ่งที่ได้รับมอบหมายก็คือเป็นหัวหน้าสายชั้น ประถมศึกษาปีที่2แล้วก็เป็นหัวหน้าของสายชั้นป.2 โดยมีหน้าที่กำกับติดตามดูแลการทำงานของน้องๆทุกคนเมื่อมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาซึ่งกันและกันได้ และก็มีหน้าที่ในการรับงานพิเศษก็คืออยู่เวรตักข้าวอาหารกลางวันและก็สิ่งที่ได้รับและความภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือได้รับสายสะพายเมื่อปีพ.ศ. 2561 นะคะปัจจุบันนี้ก็ดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งครูเชี่ยวชาญคติพจน์ประจำใจก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป